เนาะในสำนักงานอธิการบดีก็เนื่องจากเรามี พันธกิจภารกิจในการที่จะ แล้วก็อาจจะยัง ผลสัมฤทธิ์อาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะ ในหลายยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งก็ได้พยายามพูดคุยกันในสำนักงานอธิการบดีพร้อมกับอธิการบดีทุกๆครั้งนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้รับก็คือเรื่องของข้อมูลที่มีความชัดเจน แล้วก็ การวัดผลในเชิง Impact ที่มันเห็นภาพชัดๆ แล้วก็เกิดผลต่อ TNI ในภาพรวมในอนาคต ซึ่งเราคิดว่า ต้องสร้างชื่อเสียง โดยเฉพาะในทางวิชาการ
จากการขนาดนี้หนูไปไม่ถูก
ใช่
ไปข้างหลังก่อนได้ไหมคะ
ส่วนด้านอื่น
เที่ยวของเราจะทำยังไง
ส่วนด้านอื่นนอกจากสำนักงานอธิการบดีเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการงบประมาณเกี่ยวข้องกับ หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเป็นหน่วยงานบริการ หน่วยงานสนับสนุนก็ต้องเป็นเขาเรียกว่า service mind มากขึ้นในการที่จะช่วยเหลือให้ฝ่ายงานต่างๆเนี่ยสำเร็จด้วยเช่นกันประมาณนี้ครับ
ของเจนก็
เรื่องสนุกก็
ก๊อปปี้พิชาติครับ
ตามเดิมครับก็
เหมือนนาย
เที่ยวบ้างในช่วงที่พักผ่อน
COOP คำพูดพิชาติ
ก็อาจจะมีเวลานะปีนี้น่าจะมีเวทีหรือสถานที่ที่เราไปเที่ยวด้วยกันเนาะตั้งแต่เราทำงานเราไม่เคยไปเที่ยวด้วยกัน
ตั้งเป้ามา4 ปีแล้วครับ
ตั้งเป้ามา4
ปณิธานนะของนักเชี่ยวชาญถูกหวยเมื่อไหร่ต้องเลี้ยง
ใช่ครับ
ใช่แน่นอน
เป็นภารกิจประจำครับ
ไม่ต้องมาบอก
แล้วอาจารย์ผมมาจริงๆแล้วผมขายคอนโดเก่าอ่ะบ้านเลขที่ผม217ใช่ไหมหรอก217ผมแต่ผมไม่ได้ซื้อใช่
สำนัก
เพราะบ้านหลังนี้มันชอบให้หวย
โอเคโชคเราเลยไม่มีพวกเราเลยไม่มีโชค
แต่เราพลาดนิดเดียว217อ่ะบ้านเลขที่217อ่ะ
ต้องมีสารมาด้วยไหมคะ
ต่อไปคือใครอู
พี่อูครับ
พี่อูครับอ้าวคุณมิสึคุณโยชิ
โยชิฮาระซังจ้ะโยชิฮาระซัง
年頭にあたってもっと、はい。
日本語と通訳。
ต้องหมาแปลนี่นะ
ขอซับไตเติลด้วยนะครับ
นี่ไงนี่ไง translator
ตัดเลย
ทำจะได้ข้างหู
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
もっとやりますか。
何でもいいです。
望むこと。
年に1回のチャンスしかないから。
文句でもいいですよ、何でも。うるさいとか。
いえ、そうですね。この間日本の女優が、もっと今年はスマイルだって言ってました。だから確かにタイの人はスマイルが多いですけど、毎回スマイルが重要です。
วันนี้คือได้ยินข่าวจากญี่ปุ่นว่าเป็นนักแสดงมีชื่อเสียงนักแสดงผู้หญิงมีชื่อเสียงนะฮะปณิธานของเขาเป็นปีนี้จะเป็นยิ้ม smile
ยิ้ม smile
กินไตโทษจากเขาจากนี้พยายามที่จะ smile
โอ้
ปณิธานของอาจารย์โยชิฮาระ
ครับครับ
หน้าบึ้งเมื่อไหร่นะพวกเราต้องบอก
สมายสมาย
พิเศษ
คนต่อไปมิสเตอร์ที่สาม
พยายามที่จะสร้าง network ด้านวิชาการและเทคโนโลยีน่าจะองค์กรธุรกิจพอแล้วองค์การธุรกิจพอแล้วจะสนับองค์กรธุรกิจอยากจะสร้าง database อยากจะสร้าง
ใครคะลูก
อนุเพราะอนุ
ไปลดคิวให้พูด
รักษาไว้ที่เราดูกา
พี่ไปดูแลลูกค้าก่อนนะ
ให้ service มากขึ้นจะเป็น network เพื่อที่จะอยากจะให้สังคมไทยอินโนเวชันมากขึ้นแต่เราก็ต้องมีในฐานะ academic ต้องมีสร้าง network ด้านวิชาการด้วยแล้วด้านธุรกิจที่มี R&D อยากจะให้ R&D อยากสร้าง network ด้านนี้ด้วยอยากจะให้เศรษฐกิจเมืองไทยกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองไทยเพื่อใช้วิธีอินโนเวชันด้วย
偉いね。データベース。
データベースちょっとデータベース私の弱点、まとまってない。あ、はい、あ、嘘、あんな嘘。
อายุอย่า
อายุเป็นตัวเลข
ยังไงก็ได้ยืนที่จริงยืนดีกว่า
แล้วต่อไปก็คุณเอื้อมนะ ตามอาวุโส
พี่เจนกันเนี่ย
ไม่ตามตำแหน่ง
อายุ
ปฏิบัติตามนโยบายของสถาบันและผู้บังคับบัญชา ก็ยิ้มรับด้วยไมตรียินดีให้บริการสำนักงานอธิการบดีทำงานด้วยความรวดเร็วรุนแรงเรียบร้อย
รุนแรง
ครับ
โอ้โห
อะไรเอาใหม่พี่อูเอาใหม่สิอะไรนะบริการด้วยความรวดเร็วรุนแรงเหรอ
รวดเร็วรวดเร็วรุนแรงรวดเร็ว
ต้องรุนแรงด้วย
ต้องรุนแรงด้วยเหรอ
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้มีรุนแรงด้วย
รวดเร็วและเรียบร้อย
ตาใครอ่ะ
อะไรนะ
เจน
เอาเหรอถึงแล้วเหรอ
ไมตรี
ยิ้มรับ
ยินดีให้บริการ
ยิ้มรับด้วยไมตรียินดีให้บริการ
มาทุกคนนะแม่บริการท่านแม่นะสาวจากคุณ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ยิ้มแย้มให้ใจทุกภาคส่วน
คิวต่อไปนะครับวัดไม่ได้วัดตามอายุนะครับถ้าวัดตามอายุคงไม่ใช่นะครับ กลัวจะมีคนอื่นแซงหน้าในฐานะของเจ้าหน้าที่แผนนะครับ ก็คาดหวังว่าแผนของสถาบันนะครับ ทุกหน่วยงานในองค์กรเนี่ยจะได้ตระหนักรับรู้เข้าใจและนำไปใช้และก็พัฒนาให้สถาบันก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน QA งานแผนความเสี่ยง หรือว่างานแผนยุทธศาสตร์สองสามปัจจัยเนี้ยมันจะเป็นตัวทำให้สถาบันนะมันขับเคลื่อนแล้วก็ไปข้างหน้า และก็ผมคาดหวังว่ามันจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกคนในองค์กรทุกวันนี้มันก็ยังมีปัญหาอยู่ คนในองค์กรก็ยังไม่เข้าใจก็คาดหวังว่าคนในองค์กรจะเข้าใจ และให้ความร่วมมือและนำไปใช้เราจะพัฒนามากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าคนในองค์กรส่วนนี้ ต้องบอกว่าคนในองค์กรนิดนึงยังไม่เข้าใจ
นิดนึงนะครับ ไม่ใช่บางส่วนนี้แค่นิดเดียว
เอา10 นาทีพอนะไม่ต้อง
โอ้ยหนู2 นาทีค่ะก็ส่วนของสาหกิจกับจัดหางานนะคะ ก็คิดว่าในปีนี้เราก็ทำมาหลาย ๆ ปีละคงจะพัฒนาในเรื่องของระบบไอทีที่เอาเข้ามาใช้ รวมถึงในส่วนของการดูแลเด็กอะค่ะ ปัญหาที่เราเจอก็คือในเรื่องของค่านิยมแนวความคิดเด็ก Gen Y ที่เขายังค่อนข้างมีความเป็นตัวสูง คงต้องค่อยๆดูแลแล้วก็สร้างค่านิยมใหม่ๆตาม core value ที่เราตั้งนะคะค่านิยมของ TNI ให้เขาเกิดขึ้นดีขึ้นแล้วก็เข้าใจส่วนของการทำงาน คงเป็น work life balance ให้มีความสุขในการทำงานให้น้องๆทุกคนมีความสุข ให้คนที่ทำงานกับเรามีความสุข ให้ใจเขาเขาก็น่าจะให้ใจเรา
ไม่ไหมไม่ไหม
บอกจะตั้งเป้ามีลูกให้ได้ปีนี้
ต้องไปตกลงดีกว่า
Work life เนี่ย life ภาษาไทยหรือ life ภาษาอังกฤษ
life สองอย่าง
อ๋อโอเค
ค่ะก็
จะเราเบอร์ 1ใช่ไหม หมายเลข 1
เบอร์ 3
เบอร์ 3 เบอร์ 1นี่เบอร์ 1เบอร์ 1อยู่นี่เบอร์ 2ไม่อยู่แล้ว
เบอร์ 2เป็นพึ่งค่ะ
พึ่ง
เบอร์ 1
เบอร์ 3
ค่ะก็ฝ่ายวิจัยและบริการตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวนะคะ แต่ก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะคะ แล้วก็พัฒนา งานให้ดีขึ้น แล้วก็สร้างระบบที่เข้มแข็ง แล้วก็มีการสนับสนุนนักวิจัย แล้วก็ส่งเสริมงานวิจัยที่เอื้อต่อภาคอุตสาหกรรมที่เราตั้งใจไว้ไปถึงหารายได้เข้าสถาบันเยอะๆด้วย
สู้
สู้
อายุใครละมุกแล้วบ้างมุกอายุอะ
หมดแล้ว
น่าจะใช่
น่าจะใช่แล้วแหละ
ก็เหลือลินกับหวานออกมีนี่
ตามมาเลยตามมาเลย
สุดนะ
เอาดินไทยหน่อย
เดี๋ยวพูดไม่ออก
ของสำนักอธิการก็ ยินดีรับใช้ทุกๆฝ่ายนะคะ ก็เป็นหน่วยตรงกลางมีอะไรก็ยินดีรับใช้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องขาดเหลือยังไงก็แจ้งได้ค่ะ ค่ะจะพัฒนางานเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
พูดแทนหรือเปล่า
ครับ ครับ ผมก็ไปทานในปีนี้ที่จะทำก็คือจะทำงาน ให้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วก็
มีช่องว่างด้วย
พัฒนาตัวเองให้ ในทุกๆด้านให้สมกับอยู่สายงานทางด้านวิชาการครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นเรื่องเล่นๆก็
ลูกคนที่สอง
ผมขอให้ผม ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้อง ไปญี่ปุ่นให้ได้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าไหนๆทำงานอยู่ที่นี่แล้ว
ต้องไป
ให้ได้
เจจัดทริป
โอเคเดี๋ยวไปกันสองคน ตามนั้น
ครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว นี่แล้วบีเอาหวาน ลืมไปเลยอ่ะ
สำหรับชิวาแล้วนะคะ ก็ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะการรับงานในแนวเชิงรับมากกว่า ในปีนี้หนูก็รู้สึกว่า อยากจะทำพัฒนาอะไรให้มันเป็นเชิงรุกมากกว่านี้ค่ะ แต่ก็ด้วยความที่คนเดียวเนาะ หนูก็ยังประสบการณ์ยังน้อยแล้วก็ยังต้องปีนี้ก็ต้องขอคำแนะนำแล้วก็ คำแนะนำแล้วก็การสั่งสอนจาก พี่ๆแล้วก็ท่านอธิการอาจารย์พอนงทุกท่านด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวเช่นเดิมค่ะ
ถ้าอยากจะทำเชิงรุกเนี่ย เกาะติดศูนย์รับสมัครไป โรงเรียนได้นะมาช่วยกันไปช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นก็ได้เด็กๆแล้วก็ไปดูว่าเราจะทำอะไรเชิงรุกเพราะที่บาระเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเขาอยากได้ เด็กไปเรียน
ถึงให้ศึกษา
อยากได้เด็กนะคะมีทุนไม่มีทุนอะไรเงี้ยนะ
ส่วนเล่นๆก็ หนูว่าหนูเป็นคนราชบุรีก็เป็นสาวเมืองโอ่งแต่หนูว่าหนูอยากเกินโอ่งแล้ว
เอาโอ่ง
เอา
เป็นโอ่งเล็ก
เอาโอ่งออก จะเหลือเป็นตุ่ม
ไปปั่นกัน
วันนี้เป็นวิ่งกันรอบ
จะบอกว่าไก่ชิ้นไหมเป็นตุ่ม
แต่หนูลงทุนมาเยอะแล้วนะ
ไม่คุ้มแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทุนมาก
มีไปรับเด็ก
พี่มีนักศึกษามาครบครับ
ไปผัดได้ไหม
เอาไป
ได้ครับ
อุตส่าห์ดีมาก
หน้าแดงเลย
เปิดนะ
หน้าแดงเลย
วันไก่ลดน้ำหนัก
ตะกี้ซาวแท็กได้นะ
ที่บา
เดี๋ยวคุณโยชิไม่รู้เรื่องซาวแท็กได้
ที่เราไหลต้องทำโฆษณาในสถาบันนี่ก็ถือว่าถ้าจะทำบอร์ดทำบูธอะไรทั้งอย่างให้ประจำเพราะว่าคิดว่าปอโท ก็มีส่วนนะ ไปเรียนปอโทที่นี่ ยังคิดว่ายังประทับใจอยู่นะหมอที่ไปเยี่ยมล่าสุดที่เราไปล่าสุด ถือเป็นมหาลัยที่มีระบบการจัดการที่ คือดูดีอ่ะ ดูดีที่สุดที่ไปดู
อะไรดีรู้ป่ะ เก้าอี้
มาไม่รอด
รู้ป่ะ
เปิดโต๊ะเลย
เธอเลยค่ะ
โฆษณาขอความร่วมมือกับวิเทศสัมพันธ์แล้วก็จัด
ยัง
สำหรับ ประชาสัมพันธ์ไม่เป็นเรียนต่อปโทปเอก น่าจะรู้นะ
ค่ะ ดิฉันกนิษฐา
เป็นทางการมาก
ในฐานะน้องใหม่ที่สุดนะคะ
น้องใหม่
จริงเหรอ
ดูแลงานด้านสหกิจศึกษาแล้วก็นักศึกษาฝึกงานนะคะ ก็จะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะพยายามหาบริษัทใหม่ ๆ เข้ามาให้นักศึกษาได้ไปสร้างชื่อเสียงในอนาคตต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ชี้ทำไม
ก็
ที่
ชีวิต
ก็มีเก้าอี้เนี่ยนะเป็นร้อยๆแบบเลย ตามที่นั่งตามในห้องสมุด